เพื่อนบอกว่าอยากได้พันธุ์บักผีพวนนะคะ พันธุ์เตรลนะเตรลเตรลนะคะทุกคน ถามเพื่อนว่าเอาแล้วจะเอายังไงล่ะพันธุ์เตรลเนี่ย จะเพาะยังไง เพื่อนบอกว่า ก็เอาเม็ดลงดินแล้วก็กลบ มาทุกคนเอาเม็ดลงดินแล้วก็กลบมาเรามาผ่ากัน เอาเม็ดลงดินแล้วก็กลบเพื่อนอยากได้ เพื่อนอยากได้เพื่อนปุ๊ก็จัดให้นะทุกคน แม่ปุ๊ก็เอาเม็ดที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะ เผื่อเขาจะ งอกเอาเม็ดเอาลูกใหญ่ที่สุด นี่นำเม็ดเขานะทุกคนโอ้ย นี่เม็ด เหมือนเม็ดแมงลักเลยเนาะ มันก็จะมีเนื้อรอบๆ นี่ทุกคนได้แล้วนะคะ เม็ดบักผีพวน เราไปเพาะกันเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะทุกคนคือแปลงเพาะชวนชมของเรานะคะ เห็นไหมอุ้ยชวนชมของเราก็งอกสวยเหมือนกันนะทุกคน แต่มีอยู่ กระบะหนึ่งนะคะ คือเขาไม่งอกเลย เนื่องจากชวนชมที่เราปลูกนั้นเป็น ตัวนี้กระบะนี้เป็นเมล็ดที่แม่ปุ๊เก็บมาจาก ข้างทางก็คือใน หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งนะทุกคน พอเก็บมา ไว้ประมาณเอาเข้าจริงเกือบ2 ปีนะ ก็เลยเม็ดเขาคง เหมือนแบบหมดประสิทธิภาพเนาะ ส่วนเม็ดอื่นๆที่งอกเนี่ยก็คือเม็ดของปีนี้ แล้วก็เม็ดที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยงอกดีใช้ได้เลยนะทุกคน เราก็จะเป็นแปลงเพาะบักผีผวนของเรานะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะเราก็กลบ แล้วก็ค่อยเอาน้ำมารดเนาะ อันนี้เลือกมา ลูกใหญ่ๆนะทุกคน พอลูกใหญ่ๆเม็ดเขาก็จะใหญ่ด้วยเนาะ เราก็จะ ได้เม็ดที่มีคุณภาพนะแม่ปูลองแกะดูลูกเล็กๆเม็ดเขาก็จะเล็กด้วยก็เลยคิดว่าเราต้องเลือกลูกใหญ่ๆเพราะบักผีพวนภาษาเขมรเรียกเตรียวนะคะภาษาไทยเรียกบักนมควายลูกนมควายนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเขางอกมายังไงแล้วอย่างไรแล้ว แม่ปูจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะ